เป็นหยังเจ้าคือบ่อยากสร้างครอบครัวอยู่ประเทศไทย เหตุผลเจ้ามีอิหยังแหน่
พ่อแม่ท่าอยู่บ้าน ลูกท่าอยู่บ้าน
เพราะว่าอยู่บ้านนะเรามีมีลูก มีพ่อแม่ ครอบครัวเราทั้งสอง สวัสดีครับ
ສະບາຍດີ
เออ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเด้อพี่น้องเด้อ อ่า เป็นหยังสาวลาวคือบ่อยาก อ่า บ่อยากเฮ็ดสร้างครอบครัวอยู่ประเทศไทย เหตุผลหยังเนาะพี่น้องเนาะก็สิมาบอกมื้อนี้ แล้วเป็นหยังเพิ่นคืออยากมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย อืม มื้อนี้ก็สิมาบอกเหตุผลเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ เป็นหยังเจ้าคือบ่อยากสร้างครอบครัวอยู่ประเทศไทย เหตุผลเจ้ามีอิหยังแหน่
พ่อแม่ท่าอยู่บ้าน ลูกท่าอยู่บ้าน
เพิ่นมีเหตุผลว่า เพราะว่าอยู่บ้านนะเรามีมีลูก มีพ่อแม่ ครอบครัวเราทั้งสองน่ะเนาะ อ่า อยู่ฝั่งนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อืม เว้าไปจั่งซี้ซะ ครอบครัวเราทั้งสองน่ะเพิ่นอยู่ฝั่งนั้น ส่วนเมียน่ะอยู่มหาไชเนาะ อยู่แขวงคำม่วน เอ้อ อยู่แขวงคำม่วน แล้วที่ว่าเรามาหาเงินอยู่ประเทศไทยนี่ มาหาเงินอยู่ อ่า อยู่ฝั่งไทยบ้านทางผมนี่เนาะ ญ้อนว่าอยากไปเฮ็ดไปสร้างไปแปลงทางนั้น แล้วกฎหมายก็ เอ้อ ที่ว่าเพิ่นออกมาที่ว่าจดทะเบียนกันได้นี่ก็อยากจดอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็พู้นแหละ อยู่นำกันโดนโดนพู้นแหละ เฮ็ดสร้างแปลงให้มัน อ่า มีที่มีทาง อ่า ทำมาหากิน หรือบ่อน อ่า พักอาศัยอยู่บ่อนใดบ่อนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งเวลาเรากลับบ้านไปหยังเราอยากเมือพักผ่อนนี่ เรามีบ่อนพักอาศัย มีเรือนชานบ้านช่องของเจ้าของ เอ้อ อยากเฮ็ดหยังก็มันสบายใจที่ว่าคลิปที่ผมเคยเว้าไปหั้นแหละ อ่า บัดเป็นหยังบัดตานี้เจ้าคืออยากมาเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทย
เอ้า
เหตุผลเจ้า
มันได้เงินเนาะ
เออ ได้เงินอยู่ ได้เงินจั่งใด
ค่าแรงอยู่ไทยมันหลายกว่าอยู่ลาว
อยู่บ้านเรามันเป็นจั่งใด
อยู่บ้านเราค่าแรงมันน้อย
มันน้อย น้อยส่ำใดล่ะน้อยบ้านเจ้าน่ะ
บ่เคยเฮ็ดงานอยู่ลาว
บ่เคยตั่ว อ่ะ เมียเราเด้อ เมียเราก็บ่เคยเฮ็ดงานอยู่ลาวเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนหลายเพิ่นสิมาไทย มาไทยจักปีล่ะ ก่อนได้ข้อย คิดโดนโพดเนาะก็ได้ อ่า เอาจั่งซี้ซะ เงินเดือนตอนแรกเจ้ามาเฮ็ดงานอยู่ไทย เจ้าได้เงินเดือนจักบาท
หกพัน
หกพันถือว่าหลายแม่นบ่ อ่า ถือ อ่า หกพันกับเงินปัจจุบันนี่เท่าใดของเงินกีบ หกพัน
หกพันเงินปัจจุบันเท่าใดเงินกีบ
เออ
เท่าใด หกล้านบ่ แม่นบ่บ่แม่น
หกล้านเออ สามล้านเนาะ
สามล้าน
สามล้านกว่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วค่าแรงของลาว ค่าแรงของลาวเริ่มต้นก็สอง สองล้านเด้อพี่น้อง ก็ว่าน้อยก็น้อยเนาะ ว่าหลายก็หลายเนาะ สำหรับคนที่ว่า อ่า ที่ว่าบ่เคยไปเฮ็ดงานฝั่งไทยเนาะ ที่ว่าแบบ เออ เด็กน้อยหรือว่าเด็กน้อยชนบทเข้าไปในเมืองไปเฮ็ดงาน ร้านเวียดร้านจีนบ่ เออ บ่แม่นว่าลาวเดะ มันเป็นร้านเวียดร้านจีนเดะส่วนหลายที่เขาไปเฮ็ดน่ะ ขายเครื่องขายของน่ะ อ่า ที่ข้อยรู้มาเดะ ที่ข้อยเคยไปเบิ่งไปหยัง เคย อ่า ขี่รถผ่าน ส่วนหลายมันสิเป็นเด็กน้อยลาวในร้านจีนร้านเวียดส่วนหลายน่ะ มาขายรถถีบบ่ ขายมอไซค์ ขายเครื่อง เออ ขายเครื่อง อ่า นานาชนิดแหละพี่น้อง ของใช้ของสอยเขาที่เขาขนมาจากประเทศเขาน่ะเนาะ ก็บ่ได้เออ
เดือนหนึ่ง
บ่ได้ก้าวก่าย
เดือนหนึ่งห้าหกแสนอีเองขายของ
อืม เดือนหนึ่งก็ ถ้าว่าขายของในร้านเวียด อ่า อยู่ในเมือง เมืองมหาชัยที่บ้านเมียข้อยนี่เนาะ เด็กน้อยที่ว่าเฮ็ดงาน เออ เฮ็ดงานขายของในร้านเขาเจ้าน่ะเนาะ ประมาณเดือนละหกเจ็ดแสนกีบพี่น้อง มันเกือบบ่ฮอดพันบาทนะ ส่ำใดนะ เออ พันน้อยน้อยหนึ่ง พันน้อยน้อย เออ เขาก็เลยแบบว่า อ่ะ เอาเสี่ยงมาซะ บ่แม่นว่าเสี่ยงมา แบบเราเฮ็ดพาสปอร์ตมาบ่หรือจั่งใด เออ เฮ็ดพาสปอร์ต ก็ลงทุนเฮ็ดพาสปอร์ต แล้วแบบเราได้ติดต่องาน เออ ได้เฮ็ดงานทางนี้ เออ เถ้าแก่ดี เออ ให้เพิ่นเฮ็ด เอ็ม โอ ยู ให้ ให้อยู่แบบถูกกฎหมาย อยู่แล้วโดน อืม เรามาเก็บเงินเลยบัดตานี้ เฮ็ด เอ็ม โอ ยู แล้วเราได้เก็บเงินเด้อบัดตานี้ อ่า สมมุติเราไปเฮ็ดพาสปอร์ต เราได้ต่อพาสปอร์ตซุเดือนแม่นบ่ หักไล่แล้วเหลือจักบาท สมมุติเงินเดือนหกพัน
หักไล่แล้วก็เดือนละเหลือเดือนละห้าพันกินอยู่อีกเดือนละห้าพันปลาย
อืม ได้ส่งให้ลูกให้พ่อให้แม่จักบาทสมมุติ
ส่งให้พ่อให้แม่เดือนละสองสามพันช่วงนี้
เดือนละสองสามพัน บ่แต่ตั้งแต่ข้อยบ่มีข้อยให้
นั่นแหละ บางเดือนก็บ่เหลือ
อืม อ่า บัดตามีข้อยเดะบัดตานี้ เป็นจั่งใด
คือเก่า
คือเก่า เราก็มีแยกเนาะพี่น้องเนาะ
เราก็มีแยกเก็บแหน
เออ แย่ กเก็บแหน่พี่น้อง เก็บ เก็บญ้อนว่าอยากเฮ็ดอยากสร้างเด้อพี่น้องเด้อ อันหนึ่งก็อยากเฮ็ด สิเฮ็ดฝั่งพู้นเดี๋ยวนี้ ฝั่งนี้เอาไว้แบบเรามาหาเงิน เออ หาเงินหรือว่าเราอยาก เราอยากได้ของสินค้าฝั่งนี้ไปขายบ้านนั้น สมมุติทางบ้านเนี้ยมันบ่ทันมีแบบ อ่า แบบว่าร้านค้าที่เป็นของไทยนะพี่น้อง ของไทยก็สิมีน้อยนะ แบบนำเข้า เพราะว่าค่านำเข้ามันแพง อืม สมมุติเรามีทุนมีฮอน เราอยากไปขาย อ่า ทางบ้าน สมมุติมันทางบ้านจะเป็นตาขายดีบ่ คนนิยมของไทยบ่ อ่า อันหนึ่งก็คนนิยมของไทยเด้อพี่น้อง คนนิยมอีหลี คันว่าขึ้นว่าของไทยนี่ เออ เท่าใดเขาก็จะสู้แหม ราคานี่ ราคานี่สู้ เพราะว่าของเวียดของจีนน่ะ โอ๊ย เว้ามาเขาต่อรองกันมา เออ เขาเจ้าอยากถอยหั้นแหม เออ เว้าราคานี้ราคานั้นมา เออ มาสองแสนนี่ สมมุติของของจีนเนาะ ขายสองแสน ก็ว่าสเตอร์รถซะ สเตอร์รถซะ สเตอร์รถนี่สองแสน เออ ของจีนเด้อ เขาว่าของแท้เด้อบัดนี้ของแท้ เออ เอามาจากไทยเด้อ เขาตั๋วขายเดะ เวียดมันมักตั๋วขายเดะ มีของแท้ของปลอมมันว่า เออ
เจ้าของไปซื้อเจ้าของก็โดนตัว
เออ เอาของแท้หรือของปลอมเพิ่นว่าเนาะ ถ้าของแท้น่ะสามแสน คันของปลอมน่ะสองแสน อันเดียวกันเดะ มันตั๋วขายแค่ว่ามันอยาก มันมีการค้าของเขา การต่อรอง การ อ่า เว้าของเขาเนาะ การเปรียบเทียบให้คนซื้อ อ่ะ ที่เจ้าฉลาด เออ เจ้าก็ว่าเจ้าอยากได้ของดีแม่นบ่ เจ้าก็เอาตัวแพง ตัวแพงกับคุณภาพอันเดียวกัน แค่เขาเอามาต่อรองกันเว้ากันจา เออ การเว้าการค้าขายของเขา
ไปเข้าด้วย
อ่า นี่แหละเหตุผลที่ว่า อันน่ะพี่น้อง เหตุผลที่ว่าเพิ่นมาเฮ็ด เออ มาเฮ็ดงานฝั่งไทย แล้วก็ อ่า เป็นหยังเพิ่นบ่อยากสร้าง เออ อยากสร้างสา อยากเฮ็ดครอบครัวอยู่ฝั่งนี้ อ่า อันหนึ่งก็ความคิดเห็นของข้อยเนาะ ข้อยก็อยากเฮ็ดฝั่งนั้น เพราะว่าอันนั้นมัน อ่า มันเป็นบางคนเนาะพี่น้อง วิถีคิดไผวิถีคิดมันแหละ สำหรับความคิดข้อย ข้อยว่า อ่า อยู่แบบ อยู่ในไร่ในสวน อ่า อยู่ในไร่ในสวนมันคือชีวิตของข้อย มันคือความสุขของข้อย บ่ต้องมาดิ้นรนแบบ อือ ปวดหัวคิดต้องตื่นแต่เช้าลุกแต่ดึก อ่า แบบ อ่า ใช้ชีวิตแข่งกับเวลา แบบนี้มันก็เมื่อยพี่น้อง มันเมื่อยคักเดะ พวกเจ้าคิดคือข้อยบ่ล่ะ พวกเจ้าเฮ็ดงานกรุงเทพน่ะ เออ เจ้าต้องแข่งกับเวลา ลางเทื่อเข้างาน อ่า ช้าเขาก็หักเงิน อืม เวลาจะหยุดเขาก็หักเงินลางเทื่อ เออ หยุด หยุดฉุกเฉินน่ะ สมมุติโรงงาน มันแม่นเดะพี่น้อง เขาหักเงิน ตอกบัตร เออ ช้า หนึ่งนาทีสองนาทีเขาก็หักเงิน คันที่อยู่บ้านเราแม่นบ่ เออ มีข้าวเหนียวกิน จ้ำปลาแดกตอนใหญ่ใหญ่นี่ โอ้ย นี่แหละคือความสุข อยู่บ้านเราน่ะพี่น้อง ความสุขมันต่างกัน แล้วก็เป็นหยังคนลาวคือมักมาเฮ็ดงานอยู่ไทย เออ มันก็มีหลายเหตุผลพี่น้อง หลายความคิดของไผมัน เดี๋ยวสิหามาให้ว่าเขาเจ้าเป็นหยังคือมักมาเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทย แล้วเป็นหยังเงิน ค่าเงินมันคือบ่คือกัน เป็นหยังเขาจั่งคือมาเก็บเงินอยู่ฝั่งไทยไปแลกเป็นเงินลาวบ้านเรา เงินลาวเป็นหยังคือตกค่าไปเรื่อยๆ พี่น้องก็สิรู้ดีเนาะ เข้าไปเบิ่งหลายๆช่องหลายๆข่าวที่เขาเว้าอ่ากันมาเนาะ เพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเรามันย่ำแย่ ย่ำแย่ลงเรื่อยๆ บ่แม่นย่ำแย่เดะ มันลงเรื่อยๆเลย ย่ำแย่บ่แม่นย่ำแย่ธรรมดาเดะ ย่ำแย่เรื่อยๆ จากเงินค่าที่เป็นปกติแบบใช้ง่ายใช้จ่ายง่ายไล่เลี่ยกับเงินไทย เออ เงินมันหนักแน่นเดะแต่กี้ ซุมื้อนี้ โอ้ย เจ้าสิแลกมาเต็มเท่าใดนี่ เอาเงินไทยไปแลกนี่ เอาแลกหมื่นหนึ่งซะนี่ โอ้ย พี้เต็มพี้ เงินใช้ก็ใช้คราวเดียวบัดตานี้ เพราะว่าของมันแพงมันขึ้น เป็นหยังคือของขึ้นแม่นบ่ อันหนึ่งก็พ่อค้าแม่ค้าหัวเขา เออ เขาเจ้าก็เอาช่วงจังหวะนี้แหละนี่ เออ ช่วงจังหวะนี้แหละ เออ เงินเฟ้อเพิ่นว่า ค่าเงินมันบ่ดีนี่ เพิ่นก็เอาซะ เพิ่นเอา เอาของมาตุนตุนไว้ เออ ของมาตุนไว้ มาขายกินราคาว่าซั้นนี่ ช่วงแต่กี้เพิ่น พวกหอการค้าเขาเจ้าคิดกันออกดอก อืม บ่ถึงเว้าหยังหลายเนาะ คันคนกินบ่สัตย์ซื่อมันก็สิบ่สัตย์ซื่อตลอดแหละพี่น้องเอ้ย ฟังกันไว้เด้อ แล้วก็เดี๋ยวเราสิ อ่า จั่งสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เวลาเรากลับบ้านกลับหยังว่าเราสร้างเราแปลงอิหยัง เราอยากเฮ็ดอิหยัง บรรยากาศมันแนวใด ผมจั่งอยากไปอยู่น่ะ เราจั่งเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ก็ อ่า จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าคลิปหน้าเราจั่งสิต่อกันใหม่ เออ คันพี่น้องอยากรู้อิหยังเหตุผลอิหยังของเราสองคน อ่า ผัวไทยเมียลาวนี่เนาะ ก็ฝากกดติดตามและกด อ่า คอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ เออ เพื่อให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ